เอาคนระดับด็อกเตอร์จินมาเล่นซะเสียเลย นี่เขาเป็นด็อกเตอร์ด้วยเฮ้ย กับคอนเทนต์ชวนหิวที่ชอบขึ้น feed ตอนดึกๆอ่ะ กลุ่มเพื่อนที่มักจะรวมตัวกันช่วงเย็นทำอาหารกินกันหัวเราะเฮฮาปาร์ตี้ ไม่วายก็หยิบกล้องเข้ามาถ่าย กลายมาเป็นคอนเทนต์อีก ก็ทำแล้วมันมีความสุขนะ ได้เจอเพื่อน แล้วก็ได้กินของอร่อยๆอ่ะ ทุกครั้งที่ถ่ายคอนเทนต์กันมันมีแต่เสียงหัวเราะอ่ะ หัวเราะขนาดนี้ก็เกินไป วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการถ่ายทำเบื้องหลัง channel ใหม่ที่ผมเพิ่งเปิดขึ้นมาได้ไม่นานมานี้เอง คือเบื้องหลังการทำงาน channel เนิร์ดเนื้อครับ ครับสำหรับใครที่ชอบกินเนื้อหรือกิน steak นะครับไอคอนเทนต์ใน channel เนี้ยจะมีตั้งแต่ beginner นะครับ แล้วก็สอนวิธีการทำ steak เป็นเรื่องราวสนุกๆนะครับ เกี่ยวกับการทำอาหารกินเองที่บ้าน จริงๆ แล้วที่มาที่ไปที่อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์ถามกันมาตั้งเยอะเลย ว่าแบบเฮ้ย production สวยจังเลยใช้อะไรถ่ายทำไมถ่ายออกมาแล้วดูจุยซี่น่ากินขนาดนี้ เนิร์ดเนื้อมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ในการถ่ายทำแต่ละคอนเทนต์ ในคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามทุกคำถามนะครับ ที่เคยถามมาเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพในการถ่ายช่อง ว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการถ่ายทำเนิร์ดเนื้อครับ อันดับแรกเลยคือกล้องของเราตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้กล้อง Nikon Z แปด เราจะถ่ายเป็น ProRes นะครับ โฟร์ เค สี่สองสอง สิบ บิตนะ แล้วก็นี่อัดเป็น internal record ใส่การ์ดตัวนี้เลย Type B นี่ตัวนี้ ในแต่ละครั้งที่เราถ่ายคอนเทนต์นะครับ เราก็จะใช้เป็น ProRes สี่สองสอง เอช คิว สิบ บิต ถ่ายทั้งหมดเป็น โฟร์ เค ห้าสิบ พี ครับ และในบางทีเราก็ถ่าย แปด เค RAW สิบสอง บิตด้วย ตอนนี้มีเฟิร์มแวร์อัปเดตมาใหม่นะครับ สามารถถ่าย สี่ เค RAW นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี internal โปรไฟล์ที่เราถ่ายครับ เราจะถ่ายเป็น N-Log แล้วก็ใช้ LUT ที่แปลงเป็น เจ็ดศูนย์เก้า ของ Nikon เลย พอแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาทำ Color Grading อีกทีหนึ่งครับ ซึ่งการถ่าย สี่สองสอง สิบ บิต N-Log ก็เพียงพอแล้วครับ กับการทำ Color Grading แต่ถ้าใครที่ยังสะใจไม่พอนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นถ่าย แปด เค สิบสอง บิต RAW ได้ ซึ่งภาพที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็คือภาพที่ถ่ายด้วย แปด เค สิบสอง บิต RAW นี่แหละ แล้วก็เอามาเกรดสีอีกทีหนึ่ง ใช้ Probe Lens นะครับ ในการถ่ายอาหาร ซึ่งเป็นที่นิยมมากเลยนะ ในการถ่าย Food Shot แบบนี้ มุมมองที่จะทำให้สิ่งเล็กๆเนี่ยมันดูอลังการมากยิ่งขึ้น แถมยังเอาไปจุ่มน้ำได้ด้วยอ่ะ ยิ่งพอจับคู่กับไฟล์ในระดับสูงแบบนี้แล้วเนี่ย ยิ่งทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดู stunning มากๆเลยนะ เรียกได้ว่าดึง detail ของอาหารของเราออกมาได้หมดจดจริงๆเลยอ่ะ นี่ครับ เห็นภาพสวยๆ ใน channel ของเนิร์ดเนื้อ คนนี้เลย <laughs> ทางนี้ วูดดี้วอร์ดอครับ
สวัสดีครับ
เขาคือผู้อยู่เบื้องหลังภาพสวยๆ และมุมมองเจ๋งๆ วูดดี้เพจวอร์ดอนี่แหละ หนึ่งในเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่มากินข้าวด้วยกันบ่อยๆ ในช่องเนิร์ดเนื้อครับ ถ้าใครอยากได้ภาพถ่ายอาหารสวยๆ นะครับ แนะนำคบเพื่อนที่ถ่ายวิดีโอเก่งๆ ครับ และสำหรับเรื่องของเสียงนะครับ เราก็ใช้ shotgun สลับกับ wireless นะครับ อันนี้เราใช้ของ Hollyland ตัวนี้ใช้งานง่าย confirm เลย เห็นไฟสวยๆ
ครับผม
จินจัดฟวย จินจัดไฟนี่วันนี้เราใช้ตัวนี้เลย Smallrig อาร์
Smallrig แก๊ง
ซีเอ่อแก๊ง
อาร์ ซี ทั้งหลาย
อาร์ ซี
เรามี สี่ห้าศูนย์ ซี กับ สามห้าศูนย์
อ่า ใช่ใช่ไฟที่เราใช้ทั้งหมดมีสี่ดวง
สี่สี่
ซึ่งเราทำไมเราต้องใช้สี่ดวงเพราะว่าเรามีทั้ง outdoor มีทั้ง indoor อะไรเงี้ย
indoor มีสองที่ด้วย
เดี๋ยว เออ indoor ใช้สองตัว
มีครัวในกับข้างนอก ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ก็ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยครับ ก็คือเราจะเอาตัว smallrig แล้วก็ใส่กับ lantern ตัวหนึ่งไว้ข้างบน เพราะว่าเราอยากให้ไฟข้างบนเนี่ยสามารถที่จะกระจายล้อมรอบตรงที่เราย่างเนื้อทั้งหมดได้เลย แล้วเราค่อยเอาไฟสักตัวเป็น key light ไว้ข้างล่างตอนที่เราย่างเนื้ออะไรเงี้ย เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวเนี้ยหย่อนจากข้างบนลงข้างล่างครับ มาดูกันมา นี่ เราทำอย่างนี้ก่อน เท่ากับว่าข้างล่างทั้งหมดก็จะโดนแสงตัวเนี้ยเป็นตัวหลัก แล้วก็เดี๋ยวค่อยมี key อีกตัวที่ไว้ส่องหน้าพี่เบนอะไรเงี้ย
ไฟดวงหนึ่งครับก็จะเป็นตัวนี้เลยก็คือเอาไว้เปลเข้ากับฝาผนังที่เป็นสีขาวนะจากการตั้งไฟตำแหน่งแบบนี้นะครับก็สามารถครอบคลุมพื้นที่นะครับที่มืดสนิทเลยเนี่ยให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับเราใช้ lantern เพื่อควบคุมความสว่างโดยรวมและใช้ไฟธรรมดานี่แหละครับใส่โคมธรรมดา bounce เพื่อทำเป็น key light เรามาพูดถึงเลนส์กันบ้างครับเลนส์ที่เราใช้เป็นหลักเลยนะครับก็คือจะเป็น ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด S Line ครับเนื่องจากมันซูมได้นะครับเราก็จะมีการทำระเบิดซูมเล็กน้อยนะครับตามสไตล์ Woody นะทำงานคู่กับ Auto Focus ที่สามารถทำ Customize Setup ได้นะครับภายในตัวกล้องเนี่ยสามารถทำงานได้แบบสะดวกมากๆแล้วก็ครอบคลุมทุกระยะในการทำงานเลยแหละและเลนส์อีกตัวหนึ่งที่เราใช้ในกล้องสองนะครับก็คือ หนึ่งร้อยห้า เอฟ สองจุดแปด Macro S Line ครับเรียกได้ว่าเลนส์ทั้งสองตัวนี้นะครับเราใช้เป็นหลักเลยทีเดียวสำหรับ macro เองเนี่ยเอาไว้เจาะอย่างเดียวเลยครับขยายมุมมองนะครับให้เห็น detail ต่างๆของอาหารของเราความ juicy crust ที่ดูกรอบทำให้ผู้รับชมสามารถจินตนาการได้ถึงกลิ่นเลยทีเดียวแหละทั้งสองกล้องนี้สามารถครอบคลุมการตัดสลับได้อย่างลงตัวมากๆเลยโอ้ยหิว <coughs> อ่ะเรามาพูดถึงไฟในบ้านกันบ้างครับไฟในบ้านเราก็ใช้สองตัวเหมือนกันครับเราก็ใช้เป็นตัว key light ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น backlight ตัวหนึ่งครับเพราะการใช้ไฟต่อเนื่องนะครับที่มีค่าสี ซี อาร์ ไอ หรือ ที แอล ซี ไอ ที่สูงแล้วเนี่ยสามารถดึงประสิทธิภาพของสีแดงที่เราถ่ายได้เนี่ยออกมาได้อิ่มยิ่งขึ้นครับยิ่งโดยเฉพาะสีของเนื้อแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะลองดูช็อตเปิดดิ อ้ายน่ากินสุดๆนั่นแหละครับการใช้ไฟเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆกับเรื่องของการถ่ายอาหารจริงๆก็ทุกเรื่องอะแหละซีนในห้องครัวก็คือเราต้องปิดไฟบ้าน
ถูกต้อง
ใช่เพราะว่าค่าไฟสีอ่ะค่าสีไฟเอ้ยมึงมึงนี่นะ
อ๋อ มันไม่ตรง โอเคสี
คือเราต้องปิดไฟบ้าน เพราะว่าไฟบ้านอะค่าสีมันไม่สวยเวลาทำอาหารเออ
เรามองเห็นแล้วมันสวยแต่ว่าในกล้องมันไม่สวย
ในกล้องมันอาจจะไม่สวยเพราะฉะนั้น
เราต้องใช้ไฟอย่างนี้
แต่ว่าวิธีของเราก็คือเราจะยิงเนี่ยทำ bounce ก็คือยิงขึ้นบนฝ้าที่เป็นสีขาวแล้วให้มัน bounce ลงมาข้างล่างแบบนี้
อ่า เหมือนกับทั้งฝ้าเป็นไฟ
ใช่
อ่า
จริงๆก็ไปทำแบบนี้ก็ได้นะ มันก็จะทำให้ภาพแบบว่านวลเหมือนเป็น
นวลขึ้น
bounce
ธรรมชาติเหมือนเป็นไฟจริงๆ
อืม อ่ะ ให้ดูภาพซะหน่อย เดี๋ยวหาว่าเราพูดไม่จริง Caramelized Onion นุ่มๆ หอมๆ หวานๆ นอกเหนือจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้แล้วเนี่ย บรรยากาศความสนุกสนานในกองเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยดู happy และมีความสุขคนที่ดูก็แอบยิ้มตามไปด้วย ก็ทำคอนเทนต์แบบไม่ฝืนนะนะ และที่สำคัญคือเรื่องของ Creative นะครับ อันนี้ต้องขอยกเครดิตให้กับคุณคนพากย์เสียงเลยแหละสำหรับเนิร์ดเนื้อเองแล้วขาดคุณคนนี้ไปคงไม่ได้เลย เพราะเขาเป็นทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นคนที่ตัดต่อใน Channel เนิร์ดเนื้อด้วยครับ เฮ้ยเกือบลืม คอมเมนต์ที่ถามกันมาเยอะที่สุดใน Channel เนิร์ดเนื้อก็คือ คนพากย์เสียงคือใคร <laughs> ไม่บอก ไม่บอกให้ไปติดตามเอาเองใน Channel เนิร์ดเนื้อ และนี่ก็คือเบื้องหลังการทำงานกับ Channel เนิร์ดเนื้อครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับพวกเรานะ
ใช่ครับฝากช่อง ดี เอส อาร์ ด้วยนะครับอ๋อไม่ใช่
แล้วก็ฝากช่องวัว กูก็ฝากให้ไงกูฝากให้ไงเออเออโอเค
อ๋อโอเคโอเคแล้วแล้วช่องนี้ครับช่องนี้
Benjamin Filmmaker แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมติดตามเนิร์ดเนื้อด้วยนะ เมื่อกี้ลืมบอกทุกคนว่าไอ้กล้องที่เราถ่ายเบื้องหลังอยู่เนี่ยเราใช้ zf นะ เออเพราะฉะนั้นเราใช้ Nikon หมดเลย อืมทั้ง Channel
อยากเคลียร์ใจชื่อรุ่น Nikon แป๊บนึงที่ตกลงมาเรียกว่า ซี เอฟ หรือ แซด เอฟ
จริง ๆ แล้วอ่ะเจน ไม่ว่าจะแมวขาวหรือแมวดำแม่งก็จับหนูได้เหมือนกัน อีกอย่างนึงเว้ย
ใช่ไหม
ไม่ว่าจะ Z หรือจะ C เนี่ย
อือฮึ
มันก็ถ่าย แปด เค RAW สิบสอง บิตได้แบบ internal
เชโด drop ไหมว่าโอ้